สวัสดีครับ ผมชื่อนายอัศรีปูเตะนะครับ อายุ 18 ปี จบมาจากโรงเรียนพลวิทยาอำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาครับ ปัจจุบันกำลังศึกษาอยู่ที่มหาวิทยาลัยทักษิณครับ คณะเศรษฐศาสตร์และบริหารธุรกิจสาขาการประกอบการและการจัดการครับ เวลาว่างของผมนี่ชอบวาดรูป แล้วก็อ่านหนังสือ แล้วก็บินโดรนเล่นนะครับ บ้านของผมอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลาครับ แต่ว่าเกิดที่จังหวัดปัตตานีครับ ขอบคุณครับ
Take me home, country roads. All my memories gather round her. Miners.